ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาทางด้านของนายจรัญซึ่งเป็นอดีตของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการพูดถึงประเด็นของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลการถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อน เกี่ยวกับการที่จะให้ออกจากราชการไว้ก่อนนั้นจะยึดเพียงแค่มาตรา 131 เพียงแค่อย่างเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ต้องดูทั้งกฎหมายที่เขียนเอาไว้คู่กันโดยเฉพาะมาตรา 120 ไม่เช่นนั้นจะเขียนกฎหมายขึ้นมาเพื่ออะไรที่สำคัญจากกรณีนี้อดีตของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเคยทำข้อหารือไปถึงกฤษฎีกาและยังมีความเห็นมาแล้วด้วยบอกว่าจะต้องมีการพิจารณาถึงหลักของนิติธรรมเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับผู้ร้องจากกรณีที่เกิดขึ้นและเป็นการลงนามให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและยังมีการเซ็นให้ออกจากราชการไว้ก่อนในวันเดียวกันนั้นซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติทางด้านของนายจรัญยังกล่าวอีกว่าที่สำคัญคือมีเรื่องของผลประโยชน์ที่ทับซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเนื่องจากผู้ที่ลงนามเป็นรักษาการและยังอยู่ในลำดับอาวุโสที่2ดังนั้นหากทำให้อาวุโสลำดับที่1คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หมดสภาพลงไปตามกฎหมายผลประโยชน์นั้นก็จะตกอยู่แก่ผู้ที่อยู่ในลำดับต่อไปในทันทีด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นยังกล่าวว่าขณะนี้ตนนั้นไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องใดๆออกมาทั้งที่ทุกจุดนั้นที่ได้ไปยื่นขอความเป็นธรรมตนเองนั้นก็แทบจะไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรเลยโดยเฉพาะเรื่องที่ปปช.คณะอนุกรรมการได้มีมติไปแล้วจนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้มีการนำขึ้นบอร์ดใหญ่ซึ่งเพื่อมีมตินั้นเป็นเพียงเพราะว่าต้องการให้ตนเองมีคดีอาญาติดตัวในขณะที่ศาลปกครองสูงสุดซึ่งเป็นที่พึ่งและตนนั้นก็ได้ไปยื่นให้ไต่สวนต่อหน้าศาลซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรออกมาและยังพบอีกว่าเอกสารอีก 38 หน้าที่พิจารณาในคดีนี้ได้มีสัดส่วนของตนเพียงแค่2หน้าเท่านั้นกลับนำเอาเอกสารของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใส่กลับเข้าไปซึ่งต่อมายังพบว่าหนึ่งในตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านหนึ่งซึ่งมีส่วนสำคัญในการพิจารณาสำนวนคดีกลับเป็นเพื่อนของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในระหว่างที่เรียนหลักสูตรของกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญด้วยกันและก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เกิดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับตัวเองแต่ทางด้านของตุลาการศาลปกครองท่านนี้ไม่เพียงแต่จะไม่ถอนตัวจากคดีนี้เท่านั้นทั้งที่รู้ว่าเป็นการผิดจริยธรรมของศาลปกครองทั้งข้อ 6 และข้อ 5 แต่กลับยังเดินหน้าเพื่อทำคดีนี้ต่อไป